ทุเรียนหนามจีบเกิดจากอะไร มีอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนหนามจีบ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไง ทุเรียนหนามจีบก็จะมีสาเหตุมาจากเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง และจะเข้าทำลายตั้งแต่ระยะช่วงดอกบานนะครับ ก็จะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณกลีบดอก ช่วงหางแย้ไหมกับช่วงผลอ่อน ตัวเพลี้ยไฟนะครับก็จะพบอยู่ตามซอกหนามของทุเรียน แล้วก็เพลี้ยไฟก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับบริเวณซอกหนาม แล้วเมื่อผลทุเรียนโตขึ้นมาหนามทุเรียนก็จะติดกัน ก็จะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ สารเคมีที่แนะนำเริ่มตั้งแต่กลุ่ม 1A 1B ก็จะมีกลุ่มของคาร์บาริล อีไทออน โอเมโทเอต โปรฟีโนฟอร์ด2ตัวสุดท้ายกลิ่นค่อนข้างแรง กลุ่ม 2B สารพิโพนิล กลุ่ม 4A ได้แก่พวกอิมิดาคลอพริด ไทอะมิโทแซม อะเซทามิพริด แล้วก็กลุ่ม 6 พวกอะบาเมกติน เป็นชื่อสามัญนะครับ ก็ใช้ตามอัตราที่ระบุข้างฉลาก หรือตามที่คนขายแนะนำ และก็ควรสลับกลุ่มยาเพื่อป้องกันการดื้อยาของเพลี้ยไฟด้วย การฉีดควรฉีดให้ละเอียด แนะนำนะครับ ควรฉีดป้องกันไว้ดีกว่าเรามาเห็นตอนหลังแล้ว เพราะว่าทุเรียนเราเสียหายไปแล้ว ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ